สมมติอยู่สองคน คนหนึ่งคือผู้คุมคือ CPR ต่อเลย CPR ถ้ามีมีผู้หญิงมาด้วยไหมคะ อ่า มีผู้หญิงมาด้วยอยู่เนาะ ใช่ผู้คุมกับผู้คุมเนี่ยพาน้อง CPR จะใช้ได้หนึ่งอันเราก็ทิ้งเลย
เชิญ นั่งตามที่ที่กำหนดไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แผ่นแปะเราก็ต้อง
เจ้าหน้าที่ก็ขอเชิญนั่งเก้าอี้ที่
เราต้องซื้อมาเปลี่ยน ที่แม่แล้ว เราใช้แล้วตรงนี้แผ่นเนี้ย แผ่นนี้จะใช้จริง ปิดหน้าอกท่านและ
แล้วติดแผ่นอิเล็กโทรดทุกแผ่นให้แน่นตามรูป ถอดเสื้อบริเวณหน้าอกของผู้ป่วย แล้วติดแผ่นอิเล็กโทรดทุกแผ่นให้แน่นตาม
หัวใจไฟฟ้าหรือ เอ อี ดี มาใช้ standby ประจำอยู่ที่เรือนพยาบาลเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอขอบพระคุณโรงพยาบาลร้อย ซึ่งประกอบด้วยคุณพรเทพนาเมืองรัก เป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลฉุกเฉินทางการแพทย์และหน่วยกู้ชีพขั้นพื้นฐานจากสพช.กระทรวงสาธารณสุข คุณณัฐพรภาควิชัยรอบและได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์มาใช้ในการฝึกปฏิบัติในครั้งนี้จึงขอขอบพระคุณ
โครงการนี้นะครับเป็นการพัฒนาศักยภาพให้สามารถช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนอกโรงพยาบาล มุ่งเน้นก็คือเป้าหมาย ผู้ต้องขังจะต้องไม่เสียชีวิต ซึ่งก็เป็นนโยบายของกระทรวงยุติธรรมด้วย เป็นนโยบายของกรมราชทัณฑ์ด้วย ป่วยได้ ห้ามตาย นะครับอันนี้คือหลัก เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ทุกวิธีทางที่เราจะไม่ให้ผู้ต้องขังเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตข้างในหรือเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็ตาม เพราะขบวนการต่างๆก็เริ่มตั้งแต่การดูแลรักษา ตั้งแต่บุคลากรในเรือนจำ บุคลากรทางการแพทย์สายพยาบาล สายนักจิตสายนักสังคมสงเคราะห์หรือสายเจ้าหน้าที่ นักทัณฑวิทยาเหล่านี้ ก็สอดคล้องต้องกัน ดำเนินการตาม วัตถุประสงค์ของโครงการนี้
กดไลค์เลยค่ะ ใช้งานได้นะคะ
แม้แต่คนที่ยืนยืนคุยกันอยู่ เห็นไหมครับ ล้มหงายหลังลงไปเลย นักกีฬาที่เราคิดว่าแข็ง
รอดไหมคะ
สองข้างวางที่หัวไหล่ครับ เราพูดเราตอนนี้เราสมมุติเราไม่รู้จักชื่อใช่ไหมครับเราจะเรียกว่าอะไรครับ คุณอ่าปลุกเรียกครับตกสาม เรียกว่าอะไรครับ อ่าตรงนี้ส้นมือนะครับส้นมือส้นมือวางลงไปกึ่งกลางหน้าอก อ่าข้างกลางใช่ไหมว่าตำแหน่งในการกดอกคืออะไรครับกึ่งกลางราวนมทั้งสองข้างใช่ไหมครับมือข้างที่ไม่ถนัดครับยื่นออกมาข้างหน้า มีข้างไหนข้างอ่าล็อกมือกางขาออกเท่ากับหัวไหล่กางขาออกเท่ากับหัวไหล่ กางขาออก อ่าใครที่อยู่ เท่าไหร่นะครับ ล็อกแขนให้ตึงครับ
ค่ะปั๊มเร็วโดยด่วนอย่าให้เกินสี่นาที
เอาแล้วทีนี้
แล้วอย่าลืมเสียบปลั๊ก
ห้ามแตะตัวผู้ป่วย
ถอย
เห็นไหมครับจะกัน
ไหมคะ
ที่มือที่มือกันไว้นี่คือกันไว้ไม่ให้ใครมาจับ
แนะนำให้ทำการช็อก
ขา
ห้ามโดนตัวผู้ป่วย
ทำบนที่นอนไม่ได้นะต้องลากลงมาพื้นราบพื้นเรียบแล้วก็แข็ง แล้วถ้าอยู่ในห้องน้ำก็ต้องดึงออกมาแล้วเช็ดตัวให้แห้ง
แม้แต่คนที่ยืนยืนคุยกันอยู่ เห็นไหมครับ ล้มหงายหลังลงไปเลย นักกีฬาที่เราคิดว่าแข็งแรงที่สุดเห็นไหมครับ